Japan aroi sudsud
สนับสนุนโดย แอร์เอเชียโก
ที่จะไปต่างประเทศเนี้ยมีแอปพลิเคชันหนึ่งจองตั๋วกันง่ายมาก รู้จักนี้เปล่า Air Asia Go
แอปพลิเคชันง่ายมากๆ เพียงเข้าแค่กด Air Asia Go แล้วมันก็จะบอกหมดเลยนะว่า ราคาเนี่ยเท่าไหร่ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย พี่เชื่อเลยว่าแอปพลิเคชันเนี้ยราคาดีแล้วก็ถูกที่สุดด้วย แล้วก็ออกเดินทางเนี่ยเราสามารถเลือกได้เลยนะว่าออกเดินทางเมื่อไหร่หลังเที่ยงเวลากี่โมง รวมถึงถึงที่หมายที่ไหนแล้วก็ระยะเวลา ง่ายไหมอ่ะ แค่เนี้ยมีแค่แอปเดียวอยู่นะ
ใช่ ต้องใช้แอปนี้นะ เดี๋ยวอ้อมไปบอกเพื่อนก่อน
รายการ Japan อร่อยสุดๆ วันนี้เสนอตอน ศิลปะแห่งอาหารกระทะร้อน Teppanyaki
ค่ะ
สวัสดีค่ะ รายการ Japan อร่อยสุดๆ วันนี้ค่ะ วันนี้เรามีกูรูพี่อ้อมมาด้วย จะมาแนะนำการรับประทานอาหารที่ไอไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่ แค่เป็นคนที่ชอบกิน วันนี้เรามาอยู่ที่โรงแรม
ค่ะ
Swiss Hotel ใช่ไหมคะพี่อ้อม
ค่ะใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะพี่อ้อมเนี่ยก็จะมาแนะนำร้านอาหารที่อยู่ในโรงแรมนี้นะคะที่เราก็รู้จักกันดีอยู่แล้วล่ะคนไทยมาญี่ปุ่นบ่อยเนาะโรงแรมนี้ก็เป็นที่ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะก็คือตั้งอยู่ในบริเวณ
ค่ะ
namba นะคะอยู่บนสถานีรถไฟฟ้านะคะนันไค namba เลย
ห้องอาหารมินามิตั้งอยู่บนชั้น สิบ ของโรงแรม swissotel นันไค สามารถกดลิฟต์มาจากชั้นล็อบบี้ของโรงแรมได้เลย
แล้ววันนี้นะคะก็จะให้ดูบรรยากาศข้างในเลยเรานั่งโต๊ะ วี ไอ พี พิเศษเลยอะค่ะที่เป็นกระทะ Teppanyaki อยู่ข้างหน้าเราเลยแล้ววันนี้นะคะเมนูที่เราจะเริ่มทำเนี่ยมันก็จะเป็นคอร์ส Teppanyaki ของสำหรับที่โรงแรมนี้ก็คือคอร์สเนี่ยจะประกอบด้วย Kobe beef นะคะที่เป็นจุดเด่นเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือมีกุ้งค่ะเป็น live prawn ก็คือเป็นกุ้งสดๆเลยเดี๋ยวลองดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะนอกจากนี้เนี่ยก็จะมีอาหารอื่นๆเนี่ยที่เป็น appetizer หรืออะไรเนี่ยให้ให้เราได้ลองดูก่อนนะคะรับรองว่าคอร์สนี้แบบสมเหตุสมผลแน่ๆเพราะว่าราคาเพียง หมื่นแปดพัน เยนเท่านั้นนะคะ
ต่อคน
ใช่ต่อคนค่ะต่อคน
Appetizer ชุดนี้จะประกอบไปด้วยเนื้อวากิวอบราดซอสไวน์แดง หอยเชลล์ ซึ่งข้างบนจะวางตกแต่งด้วยไข่ปลาแซลมอน และมูสผักเลิศรสที่เห็นแล้วน่าทานมากๆเลยค่ะ
อืม นี่จะบอกว่าแค่ appetizer
อ่า appetizer นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยว่ามันคืออะไรบ้าง อันนี้แน่นอนเลย ไข่ปลาแซลมอนนะคะ
ค่ะ
อ่า อันต่อไปนี่คือเป็นโฮตาเตะนะคะใช่แล้ว
โอตาเตะ หรือว่า
หอยเชลล์นั่นเอง
หอยเชลล์ค่ะ
<laughs> นะคะแล้วลองชิมกันดูเลยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเริ่มจากเนื้อก่อนกันนะ ลองดูลายเนื้อของที่นี่นะคะ จะสวยมากเลย เขาจะย่างมาประมาณระดับเป็น medium rare นะคะ เราก็จะเห็นลายมันอยู่ข้างในอยู่นะคะ แล้วก็ลองทานกับซอสนะคะ อันนี้อย่าลองเดาดูว่าเป็นซอสอะไร
อะไรอ่ะช็อกโกแลตหรือเปล่า
เดาว่าน่าจะเป็นไวน์แดงเดี๋ยวลองดูนะ
อ๋อไวน์แดง
อืม
เป็นไงพี่อ้อม
เนื้อมันจะนุ่มเหมือนที่เคยทานทุกครั้ง แล้วก็ซอสก็รสกลมกล่อมมากค่ะ ค่อนข้างที่จะดึงรสชาติของเนื้อออกมาได้อย่างดี ตัวเนื้อเนี่ยไม่มีการปรุงแต่งอะไรมาใดๆเลย ก็คือใช้ความอร่อยเพียวๆของเนื้อทั้งนั้นใช่ค่ะน้องไอซ์ลองทานดูค่ะ
ของเนื้อลองต้องลองชิมบ้าง
เป็นไงบ้างพี่อ้อมทานต่อด้วย
อืม สดมากอ่ะพี่อ้อม
เป็นไงบ้างคะ
ไม่เคยกินที่มันแบบว่า
อร่อยสมคำล่ำลือใช่ไหม
วางข้างบนแบบเหมือนมีไข่ปลามาวางกินแล้วกินพร้อมกัน
อืม นี่เป็น terrine นะคะ ที่ทำมาจากเนื้อ
นี่ดีกว่ามาชิมอะไรนะมูส
มูสกันก่อนนะคะ
veggie food vegetable เป็นยังไง คือปกติเคยกินแต่มูสพวกมูสผลไม้เออมูสของหวานนี่เป็นมูสผัก
มูสของหวานอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ลองดูค่ะ
มันยังเป็นของของอะไรของข้าวของมัน อืม
นุ่มละมุนลิ้นมากเลยค่ะ มันแบบทั้ง soft and tender แบบสุดๆจริงๆ
ในตัวมูสอ่ะมันจะมีเหมือนแบบ รสออกเค็มๆนิดนึงเหมือนได้เนยใช่ไหมตอนแรกกำลังงงว่าแบบกลิ่นอะไรมันมันติดเข้ามาในปากหรือเปล่าจริงไม่ใช่เป็นมูส
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ มันมีครีมข้างบนด้วยนะคะ ที่ช่วยเพิ่มรสชาติออกมาให้มูสจานนี้เด่นขึ้น
มันไม่มีมันมันไม่มีอะไรที่ กลิ่นออกว่าในความว่ามันเป็นมูสที่ทำมาจากผักใช่ไหมไม่มีเลย
ใช่ค่ะ อืม
นี่แค่ appetizer นะ รอไม่ไหวละ
มีทีเด็ดอย่าลืม ไหนจะกุ้ง ไหนจะเนื้อโกเบ
โอ้
เมนูประจำร้านคือ Kobe Beef Lunch ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย เยน ในเมนูจะประกอบไปด้วย Appetizer ชิ้นเนื้อปลา สลัดสไตล์ญี่ปุ่น และทีเด็ดเลยค่ะ เนื้อโกเบขนาด หนึ่งร้อย กรัม สามารถเลือกได้ระหว่าง tenderloin หรือเซอร์ลอย มาพร้อมกับข้าวกระเทียมและซุปมิโซะ ราคานี้ยังรวมกับของหวานปิดท้ายอีกด้วยนะคะ
เฮ้ยพี่อ้อมไม่ได้กินกระเทียมแต่ว่ารูปลักษณ์ที่เขาเอามาผัดคือมันไม่ใช่กระเทียมไม่มันเหมือนแบบ
มันสไลด์ใช่
เฮ้ยเขาทำได้ไงอ่ะ
สุดยอดนะ
คือบ้านเราก็มีแต่เอากระเทียมมาสับใช่ป่ะอันนี้เหมือนแบบกระเทียมสไลด์
เออ ใช่
โอ้โหหอมอ่ะ
สุดยอดจริงๆ
ไม่มีจุดไหนไหม้เลยนะ
ทำมาดีมาก แล้วก็รีดน้ำมันออกด้วยนะคะ อ่าแต่ละส่วนของเตาเนี่ยอุณหภูมิจะไม่เท่ากันนะคะ เขาก็จะดีไซน์มาว่าตรงไหนอุณหภูมิสูง ตรงไหนอุณหภูมิต่ำ ไว้สำหรับอุ่นอาหาร ไว้สำหรับทำอาหารนะคะ
โอ้เขาถามว่าเราเอากระเทียมไหมใช่ไหม
กระเทียม อื มสวยมากเลยไอ้ดูสีสันของอาหารที่เขาจัดเรียงนะคะจานสีดำ
ค่ะ
เห็ดอยู่มุมหนึ่ง มีหอมหัวใหญ่สีจืดไปนะคะเอาซูกินี่แตงกวามาวางไว้ข้างบน
แล้ววางอยู่
ต่อมาด้วยมันเทศ
ค่ะ
มุมหนึ่งเป็นกระเทียม แล้วก็ยังมีตัวของใบไม้มาตกแต่งเพิ่มเติม เป็นไงบ้างเลิศนะ
อืม ไม่มีกลิ่นแบบ กินแล้วต่างไม่เหม็น
นอกจากนี้เราสามารถลิ้มลองกุ้งสดๆบนกระทะร้อนเพียงเพิ่มราคาอีก สามพันเก้าร้อย เยน
นี่เป็นกุ้งแล้วนะคะ อืม
เฮ้ย
ว้าว
อืม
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 กุ้งตัวใหญ่มาก ก็ชอบเรียกว่ากุ้งลายเสือ
อืม
ถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นแล้ว อ่ากลิ่นมันกุ้งอะค่ะลอยขึ้นมาเลย
Thank you หอมมากกลิ่นปลานะคะที่
ไข่ไข่ ปลาไข่
ไข่
ไข่ อืม นี่แหละค่ะ ดึงรสชาติได้อย่างดีเยี่ยม ありがとうございます กลิ่นมาแล้ว อันดับแรกเลยกลิ่นของน้ำเลมอนเนี่ยมันแตะขึ้นมาที่จมูกแบบค่อนข้างที่จะ
เป็นวิดีโอ
หอมมาก เอาเลยนะ ตัวนี้ก่อนเลยนะ อืม ชอบกินมาก อร่อยแบบไม่ต้องคายเลยค่ะ ตัวที่เป็นส่วนหนวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันสามารถที่จะเป็นเคี้ยวแล้วก็กลืนลงไปได้เลยหอมมากลองดู
ส่วนไหนก่อนนะ เริ่มกินแล้วมันเอาของอร่อยไอรู้เอาไว้ปิดท้าย ไอเริ่มที่เนื้อก่อน
นะ
ดูเนื้อดิ
โอเค ไอ้ไม่กิน อืม โอเค อร่อยมาก เนื้อปลาก็อร่อยค่ะ สดใช้ได้มากๆเลย
เดี๋ยวเมนูเราต่อไปจะเป็นเนื้อแล้วใช่ไหม
เนื้อไปเป็นเนื้อมาแล้วค่ะ ลองดูนะคะว่าเนื้อเนี่ยจะเป็นเนื้อโกเบระดับ เอ สี่ ก็จะมีส่วนของเซอร์ลอยกับ tenderloin นะคะ เซอร์ลอยจะเป็นส่วนที่ติดมันใช่
เอออันโนนนะ
ใช่ ส่วน tenderloin เนี่ยจะเป็นส่วนของคล้ายๆเป็นเนื้อสันในบ้านเรา มันก็จะ นุ่ม ให้ความรู้สึกที่ต่างกัน
งั้นไอให้เนื้อส่วนที่นุ่มให้ย่อมเลยเดี๋ยวไอกินเซอร์ลอยเอง
เอ้ยเดี๋ยวให้ชิมทั้งสองอย่างเลยไม่ต้องห่วง
ห้องอาหารมินามิ คัดสรรเนื้อโกเบคุณภาพดี ความพิเศษของเซอร์ลอยคือ เนื้อติดมันหอมกรุ่นมันละลายในปาก ส่วน tenderloin จะให้รสสัมผัสที่นุ่มละมุนแทบไม่ต้องเคี้ยวเลย
แล้วเราก็ไปกินผักกับหมดแล้ว
มาแล้วค่ะ อันนี้นะคะเชฟเสิร์ฟเนื้อ tenderloin ก่อนอื
อื ม
ม <laughs> ลองดูว่าจะนุ่มแค่ไหน ลองไหมลองยังน้องไอซ์ เนี่ยค่ะ เนื้อ tenderloin นะคะ
เริ่มตื่นเต้นมา นุ่มมะ
อยากให้พูด คำว่านุ่มมันน้อยเกินไป
พูดหน่อยเถอะ พูดหน่อยเถอะน้อยเกินไป
มันไม่ต้องเคี้ยวอะเอาเข้าปากปุ๊บละลายยุบยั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 บแล้วก็รีบกลืนเราก็แค่ไม่อยากจะกลืนอร่อยมากจริงๆอ่ะน้องไอซ์ลองไม่เชื่อพี่
อืม
จริงๆเรายังไม่ได้ชิมน้ำจิ้มเขาเลยนะ
อืมอร่อย
เพราะมันอร่อยจนแบบไม่จิ้มก็ได้ไม่จิ้มก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
น้ำจิ้มปลา
อืม อืมเด้งเด้งอย่างนี้เลยนะ กินแล้วค่ะ
ทำไมอ๋ออยากเอากินเหรอไปเอาในกระถางนี่ นี่ค่ะโอ้มัน
ว้า วมาแล้วค่ะจะลอยมาแล้ว
มีผักด้วย
อืม จิ้มยางจิ้มยาง
เขาไม่ได้เอาทิ้งนะคะที่เขาหั่นมันเล็กๆทิ้งออกไปกับเนื้อ ดำๆเขามาผัดต่อกับผักเห็นป่ะพี่อ้อม ทุกอย่างมีความหมาย
ทุกอย่างมันมีความหมาย ลองแล้วอันนี้ค่ะของโปรดของใครก็ไม่รู้สลอยแบบติดมันระดับ เอ สี่ นะคะเนื้อโกเบนะคะ ลองนะคะ อืม อร่อยค่ะ
อันไหนอร่อยกว่ากันพี่อ้อมระหว่าง
อร่อยจ้ะ คนละแบบกัน tenderloin เนี่ยมันจะนุ่ม ละมุนลึกไม่ต้องเคี้ยวแต่ พอกินตัวเซอร์ลอยเนี่ยมันจะแบบว่า มีรสของน้ำมันในเนื้อเนี่ยค่อนข้างเยอะมันจะอร่อยคนละแบบ
กินตับกันอย่างเงี้ยสุดยอด
สุดยอดจริง
สุดยอดเลยอันนี้แบบ ราคาคือพูดถึงราคาอันนี้คือทั้งหมดที่เรากินมาพี่อ้อมพูดว่าหมื่นหมื่นเยนใช่ไหมหมื่น
ๆหมื่นหมื่นแปดพันเยน
ไม่แพงนะไม่แพงมาก
ไม่แพงจริง
ไม่แพงมากก็ก็แพงประมาณสี่พันนะ
อ่าประมาณนั้นอืม
ต่อคนสี่พันนิดๆแต่ว่าดูค่าแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะดูเชฟที่ทำให้เราทุกอย่างอย่างละเอียดคือของทุกอย่างมันไม่ได้ทำง่ายๆไม่ได้หากินได้ทั่วไปอ่ะ
ใช่ ใช่แค่เนื้อโกเบอย่างเดียวอะค่ะราคาถ้าไปกินที่อื่นหมายถึงว่าไปกินตามร้านดังๆที่โกเบอะไรอย่างเงี้ย
ชิ้นละเท่าไหร่
ก็เป็นหมื่นเยนแล้วใช่ค่ะอืมอันนี้ได้หนึ่งร้อยกรัมอะนะคะ
หมื่นเยนแล้วชิ้นหนึ่ง
เราได้ทั้งสองแบบเลย
อืม
สวยงามมาก
วิธีการทำข้าวผัดเริ่มจากการนำกระเทียมมาผัดกับน้ำมัน จากนั้นเชฟจะโชว์ลีลาการหั่นเห็ดบนเตา Teppanyaki และนำไข่กับข้าวลงไปผัดในกระทะ
สังเกตว่าเขาจะผัดกระเทียมส่วนหนึ่งก่อน กับน้ำมันเพื่อดึงเอาอโรมาเนี่ยของกระเทียมเนี่ยออกมาในน้ำมันก่อนแล้วกระเทียมอีกส่วนหนึ่งเนี่ยยังไม่ผัดเอาไว้ผัดรวมกันทีหลังเพื่อใช้ตัวนี้เป็นรสสัมผัสกระเทียมอีกรอบหนึ่ง
ใช่ มาอีกรอบนึง
มาแล้ว
แล้วสิ่งที่จะตามลงมาต่อก็คือ
ลองดูซิ
ไข่
ไข่ญี่ปุ่นนะคะ
สุดยอดมากเลยอ่ะวันเนี้ย อะไรอ่ะ
มันคือวิธีการตีไข่อ่ะ
สุดยอดมาก เรียกอะไรเหมือนบุญตาเลยอ่ะที่ได้เห็นอ่ะ
มันสวยแล้วมันเพลินน้อยเนาะ
อืม
ข้าวมาแล้วค่ะภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าอะไร
ข้าวเรียกว่า
แล้วติ๊กตอกติ๊กตอกนึกไม่ออกเฉลยแล้วนะโกฮัง
โกฮัง
อ่าใช่แล้ว
รู้จักแต่โกเบ
โกเบมีอะไรคะ
โกเบมีเนื้อ
อย่างอื่นไม่นึกถึงนึกถึงแต่ของกินใช่ไหมคะ
เนื้อ สุดยอด
เป็นไง
นี่จะลองเก็บไว้กินกับเนื้อเซอร์ลอยน์เนี่ยอ๋ออร่อยมาก
อืม ผักที่ญี่ปุ่นเนี่ย จริงๆแล้วค่ะคุณพ่อคุณแม่ถ้าสมมติว่าลูกไม่ชอบกินผักมาฝึกกินที่ญี่ปุ่นได้เลยนะ
ผักหวาน
ใช่มันไม่เหมือนมันไม่เหมือนผักที่ทั่วๆไปที่มีขายอยู่บ้านเราแต่จริงๆแล้วตามซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำอะค่ะก็เริ่มเอาผักของญี่ปุ่นมาขายบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆบ้านเราน่าจะปลูกได้บ้างนะคือมันมันไม่ขมไม่ไม่
โอ้ที่ อืมที่เคยดูเขาทำมันมันละเอียดมากเลยนะ
ไม่ขม ไม่เหม็นเขียว
อืม
ข้าวเราเลิกก็ได้ละ
เพราะเขาต้องเลือกดินที่เหมาะสมผ่านแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบว่าเป็นน้ำแหล่งน้ำชั้นดีดินที่มีเกลือแร่ชั้นดีกว่าจะปลูกผักแต่ชนิดนึงได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ขมเลยจริงๆ คือบนโลกเราเนี่ยมันก็จะมีแหล่งเกลือหลายๆที่ที่ที่รสชาติต่างกันไว้สำหรับทำอาหารแต่ละประเทศที่ต่างๆกันเกลือไทยเราก็ยังมีหลายพื้นที่เลยเนาะใช่ไหมของญี่ปุ่นก็จะมีทางโอกินาวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกลือที่จีนก็จะมีรสอย่างหนึ่ง
เอาดูดิเขาเขาเข้าใจคำว่าข้าวผัดข้าวเป็นเม็ดไหม
อ่านั่นแหละ
เข้าใจไหมเข้าใจคำนี้ไหม
ผัดแบบร่วน
ชัดเจนไหมเห็นวิธีการทำ
ๆใช่เขาจะทำให้ไข่เนี่ยเคลือบเม็ดข้าวทุกๆเม็ดอืม
อือหื อ
ข้าวก็จะเป็นสีทองสวย นี่คือการการทำข้าวผัดอะนะคะ ไม่ต้องกลัวนะใครคิดว่าแหม เอ๊ะเนื้อเท่านี้ร้อยกรัมอิ่มไหมผักเท่านี้ปลาเท่านี้ข้าวผัดตบท้ายค่ะไม่ต้องห่วงเลยรับรองอิ่มอุ่นท้องสบายใจแน่นอน
อิ่ม
ว้าว เขาแบ่งครึ่งให้ไม่ต้องกลัว
ว่าไม่เท่ากัน
ใช่
นี่ต้องอย่างนี้ นั่นแหละที่รอ
แล้วอย่างนี้ใช่ไหมที่รออ่ะลองดูวิธีการกินของใคร กินด้วยกันนะเขาชอบกินข้าวกับเนื้อมาก
อ
อื
ื
ม
มมองกันหมดทุกคน
อืม สุดยอดไหม โอ้ยชิ
เซตเมนูนี้จะปิดท้ายด้วยผลไม้ตามฤดูกาล ประกอบไปด้วย เมลอน สับปะรด และสตรอเบอรี่
ค่ะหลังจากที่เราได้อาหารครบเป็นอาหารจานหลักครบหมดแล้วเนาะแล้วเขายังมีจานที่เป็นผลไม้มาด้วยรับรองว่าในราคา
ใช่ ใช่ค่ะ
หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นแปดพันเยนเนี่ยรับรองว่าอิ่มคุ้มแน่นอนค่ะ
แปดพันเยน ค่ะสำหรับใครที่อยากจะมานะคะอย่าลืมค่ะห้องอาหารมินามินะคะ Teppanyaki ชั้นสิบค่ะบนโรงแรม Swissotel นันไคนะคะ
ใครอยู่ย่านนี้ใครมาโอซาก้าใครมาญี่ปุ่นห้ามพลาดนะคะ Teppanyaki อาหารแบบนี้เป็นอาหารที่ เฉพาะที่ญี่ปุ่นเท่านั้นต้องมาทานให้ได้แล้วก็ถ้าใครอยากรู้เรื่องราวว่ามีอาหารมุมไหนเป็นระดับตำนานอร่อยทั่วญี่ปุ่นเนี่ยอย่าลืมติดตามรายการเรานะคะในรายการ Japan อร่อยสุดๆพบกับความอร่อยที่ไม่ควรพลาดในแต่ละย่านของญี่ปุ่นกับรายการ Japan อร่อยสุดๆบ๊ายบายไปแล้วนะ
ในแต่ละย่านของญี่ปุ่นกับรายการ Japan อร่อยสุดๆ
Japan อร่อยสุดๆ